How to ทำลูกชิ้นไก่ผสมเห็ดนางฟ้า วันนี้มีลูกชิ้นที่ทั้งอร่อยสะอาดและดีต่อสุขภาพมานำเสนอด้วยแหละ อร่อยและดีก็ต้องมาจากวัตถุดิบที่ดี นางเอกก็คือเห็ดนางฟ้าสับละเอียดบีบน้ำออก ไก่บด ฟอสเฟต เกลือ น้ำตาลทราย กระเทียมสับละเอียด แป้งดัดแปลง แป้งมันสำปะหลัง พริกไทยป่น ผงนัว สุดท้ายคือน้ำแข็งเราจะเอาไว้น็อกเย็นนะจ๊ะ กรรมวิธีการผลิตจะนำเนื้อไก่บดผสมกับเกลือ แล้วก็นำไปแช่แข็งประมาณ 45 นาที ผสมแป้งดัดแปลง แป้งมันสำปะหลัง ฟอสเฟต พริกไทยป่น น้ำตาลทราย และผงชูรสเข้าด้วยกันในอ่างผสม คนทุกอย่างให้เข้ากัน นำเนื้อไก่บดที่แช่เย็นใส่ลงในเครื่องสับผสมกับแป้งที่ทำไว้ให้เข้ากันประมาณ 2 นาที ระหว่างนั้นให้เติมน้ำแข็ง 2 ครั้ง โดยให้แบ่งเติมจนส่วนผสมเหนียวแล้วก็เข้ากันได้ดี จากนั้นก็เติมเห็ดนางฟ้าสับนางเอกของเราลงไปเลย จากนั้นก็ขึ้นรูปลูกชิ้นของเราด้วยการตักใส่มือแล้วบีบเป็นก้อนกลมๆ ลงในหม้อต้ม รออีกสัก 10 นาที ตักขึ้นแช่น้ำเย็นจัดทันที เมื่อสะเด็ดน้ำก็จะได้ลูกชิ้นไก่ผสมเห็ดนางฟ้าสุดแสนจะอร่อย จะเอาไปปิ้ง หรือกินกับน้ำจิ้มรสเด็ด จะยำ หรือเอาไปต้มผัดแกงทอดก็ดีต่อใจ อยากชิมแล้วใช่ไหมล่ะ ต้องที่นี่เลย กลุ่มวิสาหกิจผู้เพาะเลี้ยงเห็ดนางฟ้า หรือกฤษณะฟาร์มท่าฉนวน กงไกรลาศ จังหวัดสุโขทัย ไม่ได้ปลูกแค่เห็ดออร์แกนิกนะจ๊ะ เพราะคุกกี้เห็ดก็มี ลูกชิ้นเห็ดก็มา อร่อยถูกหลักอนามัย เพราะว่าผลิตในสถานที่ที่ได้มาตรฐาน GMP จ้า